สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวสกลคนสว่างพามาเบิ่งโรงงานแพ็คผลไม้นะครับเนาะของประเทศอิสราเอลนะครับ แรงงานไทยในอิสราเอลกำลังทำงานนะครับผม ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับนะครับ หน้าร้อนงานก็จะหลายแน่นะครับ สำหรับงานสวนนะครับผมเนาะทั้งเก็บมานี่ฮะเก็บมาจากสวนนะครับ แล้วต้องมาแพ็คอีกนี่ฮะหมากใหญ่คล้ายบักแอปเปิลนะครับเขาเรียกว่าแมคคารีน่านะครับเนาะเพิ่นเอิ้นว่าแมคคารีน่านะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งพี่น้องแรงงานไทยนะครับ มาสัมภาษณ์เพิ่นนะครับนะครับเนี่ยอ้ายนี่เราก็อยู่หนองคายพี่น้องหนองคายนะครับ คนหนองคายเฮานี่เองครับใกล้ๆบ่าวสกลนี่เองบ่ไกลกันนะครับ เนี่ยเรากำลังแพ็คอยู่นะครับ เป็นคัดไซส์นะครับคัดไซส์คัดไซส์ลูกน้อยลูกใหญ่ตามขนาดนะครับอ่าอ้ายแล้วว่าเดี๋ยวไป ไปขับรถโฟล์คลิฟต์ก่อนว่าซั่นนะพุ่นนะย่างไปแล้วพุ่นนะโอ้พุ่นนะ โอ้ยเดี๋ยวสิพาไปถ่ายไอ้ใส่เสื้อ แมนยูนี่ <laughs> ครับอ่าตอนนี้ก็มาสัมภาษณ์อ้ายเรานะครับ สัมภาษณ์อ้ายเรานะครับ ว่า เฮ็ดงานแบบใดนะครับผมเนาะเออแล้วก็ ช่วงนี้หน้าร้อนกะ เงินดีบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผม ตัดเสียงออกนะครับ เสียงเครื่องดังอีหลีนะครับ ผมลองตัด ตัด ตัดเป็นให้เป็นเสียงที่เปลี่ยนเสียงสดๆแล้วนะครับ ดังแฮงพี่น้องดังแฮงย่านพี่น้องหนวกหูก็เลยตัดเสียงมาสัมภาษณ์เอา มา เว้าเสียงบ่าวสกลลงเอานะครับ ผมเนาะคลิปนี้ก็ได้ อยากให้ได้ยินเสียง พี่น้องเพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าบ่ได้ยินครับเป็นเสียงเครื่องเครื่องมันดังแฮงนะครับผม อ่าอันนี้เรากำลังแพ็คเอาแพ็คแพ็คแพ็คครับเอาบ่าวสกลก็สิย่างไทยเอามาทางนี้รู้บัดนี้เอาเป็นจังไดเนาะทางนี้ อ่าเอาย่างวนวนไปวนมามาแล้วครับพี่น้องนี่ อันนี้มาถามเพิ่นตัวนี้เพิ่นสิเอาใส่เป็นกล่องใหญ่นะครับ เป็นกล่องใหญ่ แต่ว่าเป็นหมากน้อยนะครับอ่า เรากำลังเฮ็ดอยู่นะครับ นะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับใส่ใส่เป็นกล่อง นะครับ อ่าย่างอ่าผมก็ถ่ายให้เบิ่งบริเวณโรงงานนะครับนี่ครับนี่นี่ฮะนี่พามาเบิ่งรุ่นนี้รุ่นไซส์น้อยนะครับไซส์น้อยประมาณเกือบยี่สิบลูกนะครับ อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นประมาณอยู่ แปดลูกนะครับผมเนี่ยเป็นรุ่นนี้ประมาณเจ็ดลูกนะครับ นะครับราคาก็จะต่างกันนะครับแต่รุ่นนี้ พรีเมียมเลยพี่น้องนี่มีประมาณ หกเจ็ดลูกนี่นะครับหมากใหญ่สุดแล้วเมื่อกี้นี่ไปวันนี้โอเคครับ ครับผมตอนนี้ก็สิพาเบิ่งนะครับนี่สิพามาเบิ่งนะครับที่เพิ่นทิ้งก็มีนะครับนี่เป็นหมากเน่านะครับนี่นี่คือทิ้งนะครับผม เออนี่แม่นหยังเอาเอาเดี๋ยวเบิ่งอืม จักเว้าหยังแหน่มุมมัมมุมมัมอยู่บัดนี้ผู้เดียวเอออันนี้หมากมันเปื่อยมันเน่าว่าซั่นเออนะครับอ้าวมาถามอ้ายเราก่อนบัดนี้ เออสิกินให้เบิ่งนี่บัดนี้เออ สิกินให้เบิ่งว่าแซ่บบ่นะครับจะมีหมากเป็นคำว่าเอิ้นว่าหมากที่บ่สมบูรณ์นะครับก็จะแยกออกเป็นราคาหนึ่งอีกว่าซั่น นะครับ อืมเดี๋ยวสิลองกินให้เบิ่งนะครับกินให้เบิ่งว่ารสชาติเป็นแบบใด นะครับ อืมอ้ายเราก็เฮ็ดงานไปนะครับเอาแพ็คไปแพ็คไปเอากัดเบิ่งดูบัดนี้กัดเบิ่งแซ่บๆดูเอาหนึ่งสองสามกึบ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 อื้อหือรสชาติไหน โอ้ส้มๆพี่น้องส้มๆเออแซ่บแซ่บ เออกึบอืมอืมเอาเอาเอาบัดนี้พุ่นน่ะโอ้แฮ่งกินแฮ่งแซ่บบัดนี้โอ้ยเอาเอา วางไหน อีกคำดู อืมแฮ่งกินแฮ่งแซ่บบัดนี้บ่าวสกลบัดนี้ครับผม เวลาเพิ่นเฮ็ดงานก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นปานใดนะครับผมเนาะเออเอากัดกินนะโอ้แซ่บอันนี้คือหมากเน่านะครับหมากเป็นเบสหมากหยังที่ลองเอามาชิมเบิ่งนะครับผม อ่าหมากหมากที่มันบ่ดีนั่นล่ะครับมันบ่ดีนะครับนี่ฮะโอ้ โรงงานเพิ่นก็ใหญ่เนาะใหญ่โตเห็นแรงงานไทยอยู่ สี่ห้า คนนึงนะครับอ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเอาขึ้นรถนะครับป่านนี้โอเคครับ ครับผมระหว่างไอ้ แพ็คแล้วเพิ่นก็จะมาลำเลียงขึ้นรถอย่างที่นะครับผมเนาะก็คือแพ็คเซ็ตก็คือว่า มีรถมารอรับนะครับผมมีรถมารอรับเลยนะครับไอ้ที่ตักตักใส่เลยนะครับผมตักตักใส่เลย นะครับนี่ฮะตักใส่รถมีรถ หกล้อมารอรับเลยนะครับสำหรับแพ็คแล้วนะครับ นะ ก็เป็น คือว่า พร้อมส่งออกเลยนะครับผมพร้อมส่งออก ไปขายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ว่าง ที่ผม มานี่คือจะเป็น บ่ไกลจาก บ่ไกลจาก ที่ทำงานผมนะครับนี่ฮะ ไอ้เพื่อนกำลังตักมานะครับนี่ นะครับ เพื่อนกำลังตักมาตักมาเรียงไว้แล้วก็จะมีอีกคันนึงนะครับที่ที่ ที่ตักอยู่ข้างล่างนะครับผมเนาะนะฮะ นะครับ ทำงานกันเป็นทีมครับผม นะฮะ ตอนนี้เป็นหน้าฮ้อนนะครับงานกะ จะหลายนะครับ ได้ถามไอ้เพิ่นแล้วว่าเลิกประมาณเลิกประมาณจะทุ่มไหมแต่ละมื้อช่วงนี้
สองสามทุ่มครับ
สองสามทุ่มครับพี่น้อง นะครับ ประมาณสองสามทุ่มว่าท่านนะครับ กะหน้าฮ้อนนี่คือยัง คืองานจะหลายพี่น้องเพราะว่าสองทุ่มบ้านนี้ยังยังบ่มืดครับหน้าฮ้อนนะครับ ครับผมกะชีเป็นประมาณประมาณนี้นะครับผมกะชีตัก ตัก นี่ฮะข้างล่างกับอีกคู่นึงกะชีตักตักไปส่ง นะครับผมตักไปขึ้นรถนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ อยู่นี่เพื่อนก็จะเห็นหลายอย่างนะครับบ่แม่นมีอย่างเดียวมีหลายอย่างนะครับ แต่มื้อนี้คือแพ็คไอ้ลูกแม็กแม็กคานีน่าแม็กคานีน่าเนาะผมก็ยังเอื้อนบ่ถูกนะครับ เอื้อนผิดเอื้อนถูกก็ ขอโทษขออภัยนะครับ ข้างล่างก็ตักขึ้น รถสิบล้อเทิงๆนี่เพิ่นก็ตักมาวางให้กันวางไว้ตรงนี้นะครับ นะฮะ นี่ฮะ มากมันจะคล้ายๆมักแอปเปิลบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง <laughs> รสชาติก็สิแซ่บอยู่ส้มๆยังไง นะครับ <laughs> ต้องค่อยๆไปครับผมเพราะว่าถ้าเสียหายมานี่หลายแสนครับผมครับผม นะครับ ต้องค่อยๆครับแบบนี้แหละครับ โอเคครับ